การจัดการ License Bluebeam Revu 21 ทำยังไงไปดูกันเลยครับ หลังจากสั่งซื้อ License Bluebeam เรียบร้อย จะได้รับอีเมลจากทาง Bluebeam ให้ Create Account คลิกปุ่ม Accept Invitation จากนั้นทำการกรอกข้อมูลในหน้า Create Account ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วปิดหน้าเพจได้เลย หลังจากนั้นเข้าเว็บ org-admin.bluebeam.com คลิกเลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นออสเตรเลีย และ Sign in ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเข้าสู่หน้าหลัก ให้คลิกเลือก Account ที่ Account Name คลิกเลือก Account Administration User and Tier Management ถ้าต้องการเพิ่ม User ในการใช้งาน Bluebeam ใหม่ ให้คลิกปุ่ม Create New Subscription User กรอกข้อมูลของ User ที่ต้องการให้ใช้โปรแกรมให้เรียบร้อย และคลิกปุ่ม Save ได้เลย ถ้าต้องการ Assign โปรแกรมให้ User ใช้ ให้ทำการคลิกที่จุด 3 จุดด้านหลัง User และเลือก Modify Subscription Access จะเด้งหน้าต่างให้เลือกประเภท Product ตาม License ที่เรามีอยู่ ถ้าต้องการให้ User นี้ใช้งานแบบไหน ให้คลิกที่ Product นั้นๆ และกด Save Change ได้เลย การดาวน์โหลดโปรแกรม เลื่อนมาด้านล่างสุด จะมี Download Center อยู่ ให้คลิกเลือกได้เลย Download for Desktop จากนั้นรอดาวน์โหลดจนเสร็จ และทำการติดตั้งตามปกติได้เลยครับ